สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางพัชนีบุญนโลค่ะตำแหน่งผู้จัดการเขตเอ่อนะคะเดี๋ยวนะผู้จัดการเขตเอ่อเดี๋ยวนะและ แนะนำผู้เข้ารับการฝึกอบรมในวันนี้นะคะจำนวนทั้งหมด สิบห้า สาขาตามรายชื่อนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ผู้ที่ได้รับการ coaching เพื่อที่จะ Kick Off Day วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าห้าเจ็ด นะคะ มีเขตทั้งหมดคือ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สี่ แล้วก็ เอส สิบสาม เนื้อหาที่ได้ในวันนี้ก็คือการอบรมจจปนะคะ เพื่อที่จะใช้พร้อมกันในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ เบื้องต้นเดี๋ยวจะให้น้องทางผู้จัดการนะคะ แนะนำว่าวันนี้เราได้รับเนื้อหาสาระอะไรบ้างที่เราจะต้องนำไปปฏิบัติตอนที่เรา ถึงสาขาณวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้อ๋อผิดเอาขอให้สาขาขุนทะเลสองนะคะ เป็นผู้นำเสนอค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อธีรพรนำแดง ชื่อเล่นชื่อตุ๊ก สาขาขุนทะเลสองเจ็ดเก้าสามนะคะ วันนี้ที่เรามาประชุมกันก็เขตได้ แจ้งให้พวกเราไปปฏิบัติเริ่มวันที่หนึ่งนี้ก็คือ เรื่อง การ นโยบายคือจจป งานประจำวันของเราก็ก็มีตั้งแต่การปฏิบัติงานประจำวันก็เริ่มตั้งแต่ การลงเวลาทำงานต่อไปเราจะใช้วิธี สแกนนิ้วมือสแกนนิ้วมือแล้วภาษาไทยง่ายๆครับ ก็เริ่มตั้งแต่แปดโมง แปดโมงเช้า ถึงแปดโมงครึ่งก็เริ่มปฏิบัติงานก็คือเราทำปกติ ก็ลงเวลาทำงานตรวจเช็ค สต็อกน้ำมันเพื่อแจ้งให้กับทางคลังที่ เขาดูแลเราเพื่อ จะได้สต็อกน้ำมันให้กับเราอย่างของชุมพรของสุราษฎร์เราจะแจ้งคลังสุราษฎร์เอ้ยคลังชุมพรอย่างของนครเนี่ยเขาจะมี shopper ดูแลให้อยู่ ก็ต่อไปก็เป็นเราดูหน้าลานก็ จะเจอปัญหาเชิงประจักษ์ถ้าเกิดเราเจอเราต้องแก้ไขทันที ก็ตรวจตรวจสอบความพร้อมของสถานีต่อไปก็ให้บริการหน้าลาน เราก็ช่วยน้องๆดูว่าหน้าลาน มีรถเยอะไหมถ้าเกิดมีเยอะเราก็ช่วยน้องๆเติมน้ำมันอันนี้ก็จะใช้เวลาประมาณแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง ต่อไปประมาณเก้าโมงเราก็มา คีย์มิเตอร์ นำเงินในตู้เซฟกรอกข้อมูลเพื่อส่งให้กับสำนักงานใหญ่ ประเภทเซลล์อะไรพวกนี้ เสร็จแล้วก็ประมาณสิบโมงครึ่งเราก็เปิดเมลก่อนนับเงินนับอะไรเสร็จแล้วเราก็มาเปิดเมลเพื่อดูว่ามีงานด่วนอะไรไหมที่เราต้องรับผิดชอบที่ต้องส่งถ้าเกิดงานด่วนเราก็ต้องทำทันทีเหมือนกัน ต่อไปก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเราก็ไปธนาคารเพื่อฝากเงิน อันนี้เป็นช่วงเช้าที่เราต้องทำ เมื่อเสร็จปั๊บเราก็กลับมา อย่าลืมทานข้าวนะตอนเที่ยง เพราะว่ารู้สึกระยะเวลา เราจะสั้นมาก เราจะอยู่กับงานเยอะมาก แต่ผู้จัดการรุ่นใหม่ละบริหารจัดการได้ทุกคนอยู่แล้ว ต่อไปช่วงบ่าย ช่วงบ่ายปั๊บ บ่ายโมงกะสองเข้ามาแล้ว เราต้องฝึกแถว ฝึกแถวทุกวันเลย วันอาทิตย์ก็ไม่เว้นนะ ต้องฝึกทุกวัน
ยอดสมาชิกด้วยนะคะ ยอดสมาชิกต้องตามทุกวันอาทิตย์ เอ้ยทุกทุกอาทิตย์ทุกวันทุกวัน
ครับ ยอด ยอดสมาชิก ยอดแม็กการ์ด ก็คือเราออกหน้าร้านแล้ว เราเจอปัญหา
ค่ะพี่อ้วนเออ
เราประชุมกับน้องๆ
ว่าว่า
ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรเราก็ให้คำปรึกษาเขา
ไม่พี่พี่ไอ้ทำเป็นวิดีโอ
ให้คำปรึกษาน้องๆ
อัพลงพี่ไอ้ทำเป็นวิดีโอลงเฟซ
ก็สำรวจหน้าร้านทั่วไปก็คือ
เออเออ
ตู้จ่ายมีปัญหาไหม
มันช้า
ปัญหาเชิงประจักษ์มีอะไรไหม
มันช้าเดี๋ยวดู
เนี่ยช่วงนี้เราจะอยู่หน้าร้านช่วงบ่ายส่วนมากเราจะอยู่หน้าร้านตลอด ก็ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงประมาณประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง ก็คือเราอยู่หน้าร้านช่วยน้องๆ เอ่อหลังจากนั้น เราก็ อยู่อีกไม่ไปไหน เราอยู่หน้าร้านหาแม็กการ์ดให้น้องๆช่วยกันเพราะว่าแต่ละปั๊มภูภูภูมิประเทศอะไรเงี้ย
อย่าดู
มันจะแตกต่างกัน ถ้าเกิดเราหาแล้วเราหาไม่ได้นะ เราต้องมาปรึกษากันแล้วว่าเราจะทำยังไงให้หายอดแม็กการ์ดได้เพื่อ ให้ปั๊มของเรามียอดขาย แม็กการ์ดเป็นตัววัดยอดขายของปั๊ม ว่าจะมากหรือน้อยเนี่ย ลูกค้าที่เขามาใช้กับเรา ประมาณสามโมงถึงสี่โมง เราก็เข้ามาออฟฟิศได้ละ เราช่วยน้องๆเต็มที่แล้ว มาคีย์มิเตอร์เลยกะสองไม่ต้องรอพรุ่งนี้
ไม่ไม่ ไม่ถึงเที่ยงเลย
คีย์วันนี้เลย กะหนึ่งเขาตัดบ่ายสอง เราก็เข้ามาคีย์ประมาณสี่โมงก็คีย์ได้ เราก็กระทบยอดดูว่า เอ่อเงินที่เด็กส่ง กับมิเตอร์ที่เด็กส่งตรงกันไหม บางครั้งเราก็ต้อง อย่างเราไปรับปั๊มใหม่ๆเราก็ต้อง เวลาเรานับเงินนะ อย่านับคนเดียว เพราะว่าจะมีเด็กเขียนตัวเลขมาแต่ไม่ดอกเงินก็มี อันนี้ก็อยากอยากให้ น้องๆ อย่าคิด คือเรื่องเงินเนี่ยอย่าไว้ใจใครนะ เวลานับเงินเราต้องให้คนอื่นมาช่วยนับด้วย แรกๆนะ แต่ถ้าเราชินกับทุกคนแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องนับเงิน เนี่ยวันหนึ่งมันไม่มีอะไรมากมายเลย อยู่ที่การบริหารจัดการของเรา ว่าเราจะทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ปรึกษาใครครับ
สเกต
อ่าปรึกษาเขตครับ ทำไม่ได้ปรึกษาเขต
อืมอืม หมดยังคะช่วงบ่ายกลับมา
ช่วงบ่ายแล้วครับ
บ่ายแล้วเรียบร้อยไม่มีบ่ายซ้ำอืม
ไม่มีบ่ายซ้ำครับบ่ายสองรอบแล้วครับ
บ่ายสองรอบแล้วนะครับโอเค
เอ่อ
มันประมาณยี่สิบ
ส่วนเรื่องไม่ส่วนเรื่องการลงน้ำมันเนี่ย เราฟิกเวลาไม่ได้ เราต้องรอรถน้ำมัน
อืม ค่ะ
เวลาที่เขาให้เราหนึ่งชั่วโมงเราอาจจะบริหารจัดการเองบางครั้งน้ำมันมา สี่พัน ลิตรดีเซลอย่างเดียวลงตุ้มเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแต่จะช้าถ้าเกิดน้ำมันเราลงไม่ได้ก็คือหยอดค่อยๆหยอดเราจะช้า ปัญหานี้เดี๋ยวเขตจะช่วยเรา นะแต่ที่นี่ไม่มีปัญหาอะไร สบายสบาย
อ่า
นะต่อไปก็ ที่เราได้ประชุมวันนี้เรื่อง นโยบายจจปของเดือนนี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง เรื่องที่หนึ่งเลยป้ายพระดาบท ตอนนี้เรามีโครงการพระดาบทปีที่สอง ปีที่แล้วรู้สึก บริษัทจะช่วยไปหลายล้านอยู่พระดาบทนะ ก็อันดับหนึ่งป้ายพระดาบทก็คือวันที่วันที่เดือนนี้มีกี่วันสามสิบเอ็ดอ่าวันที่สามสิบเอ็ดเราเตรียมเลยเราต้องเปลี่ยนป้าย A board แทนป้ายเติมเต็มลิตร นะ แล้วก็ป้าย car topper ชุดเก่าเป็นป้ายแม็กการ์ดใช่ไหมเราเก็บเข้ามาเลย แล้วก็เอา A board ของพระดาบทโครงการสองเนี่ยไปวาง ก่อนวางทุกครั้งหน้ารถลูกค้าเราต้องขออนุญาตนะ ขออนุญาตวางป้ายครับอะไรเงี้ยปกติของเราที่เราเคยทำอ่ะ ต่อไปเรื่องที่สองก็คือ การส่งข้อมูลประจำวัน อันนี้คือนโยบายคือต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเรื่องนะเช่นยอดน้ำมันใสที่เราขายได้ยอดสมาชิกแม็กการ์ดก็จะมี center ที่เราต้องส่ง การใช้บัตรทุกประทุกประเภทก็คือบัตรเครดิตบัตรธกสอะไรเงี้ยเราก็ส่งสต็อกน้ำมันก็คือเราส่งให้คลังที่เขาดูแลเราอยู่ อื่นๆก็จะมีงานที่แบบเข้ามาอย่างเมลอย่างอะไรเงี้ยให้เราทำเร่งด่วนเราก็ทำไป ต่อไปเรื่องอุปกรณ์ safety เนี่ย ทางส่วนกลางเขาจะจัดส่งให้พวกเราเราก็เตรียมสถานที่ไว้เลยหมวกจะแขวนตรงไหนให้มันเหมาะสม แว่นตากันแดดจะวางให้ตรงไหนให้มันเหมาะสม ที่วางถุงมือยางอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะส่งให้เราอีกทีหนึ่งนะตอนนี้รอไปก่อนนโยบายบริษัทมาแล้ว เราคงปลอดภัยขึ้นในการรับน้ำมัน ต่อไป การจัดการปัญหาเชิงประจักษ์ ปัญหาห้องน้ำอย่างเช่นปัญหาห้องน้ำเนี่ยน้ำก๊อกน้ำรั่วหรืออะไรเงี้ยถ้าเราเห็นนะเราต้องทำทันทีไม่ต้องปล่อยไว้เพราะว่าน้ำรั่วเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายของปั๊ม นะเราต้องบริหารจัดการให้มัน ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด ต่อไปก็ปัญหาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดก็ทั่วไปก็บริเวณ สถานีของเราอะความสะอาดเรียบร้อยถ้าเกิดมันสะอาดเรียบร้อยลูกค้าเข้ามาปั๊บเอ้ยปั๊มนี้สะอาดน่าเข้านะเขาก็จะมาใช้บริการของเราเยอะๆสภาพแวดล้อมในปั๊มหญ้ารกไหม ตัดคือส่วนมากที่ปั๊มจะมีเครื่องตัดหญ้านะอยู่ที่บริหารจัดการของผู้จัดการว่าเรา หญ้ายาวแล้วเราก็ตัดซะหน่อยนะน้ำมันเหลือใช้ได้ตัดหญ้านะ ทุกคนช่วยกันมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ต่อไปก็ข้อห้าการป้องกันปัญหาเรื่องทุจริต เขาเน้นมาเลยนะบัตรธกสมีเคสตัวอย่างเขตส่งเมลให้พวกเราดูแล้ว การรูดซ้ำ เราไม่เอ่ยชื่อนะว่าปั๊มอะไรแต่ว่าเราก็ได้รับข้อมูลกันทุกทุกปั๊มแล้วที่อยู่เขตนี้ก็ ลูกค้า รูดบัตรปั๊บพนักงานแคชเชียร์ที่รูดเขียนทะเบียนรถเลยทะเบียนรถอะไร พนักงานชื่ออะไร ที่ให้ลูกค้าเซ็นสมมุตินายกให้เซ็นนายกก็เซ็นชื่อไปข้างหลังจะได้รู้ว่าใครเป็นคนรับเพราะว่าเมื่อก่อน เอ่อที่ผ่านมาเราอาจจะ เซ็นชื่อพนักงานบ้างไม่เซ็นบ้างเวลาเราตรวจสอบเราก็จะเห็นอยู่ต่อไปต้องต้องเซ็นทุกครั้ง ต่อไปข้อหกก็คือความรับผิดชอบของฝ่ายสถานีก็คือถ้าเกิด ก็มีหมวดที่หนึ่งไอ้หมวดที่สองหมวดที่สามก็มีความรับผิดชอบอยู่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่ามีความรับผิดชอบยังไงถ้าเกิดเราไม่ทำตามนโยบายหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเนี่ยกระบวนการที่ที่ ที่เราต้องปฏิบัติต่อไปก็ต่อไปข้อเจ็ดคือสมาชิกสมาชิกเนี่ย
ภาพรวมนะคะ
ภาพรวมเลยเป้ารวมไม่ใช่ภาพรวมเป้ารวมทุกประเทศวันละ สี่พันราย
สี่พันลาย
นะ สี่พัน
ถ้าไม่ถึง
ถ้าไม่ถึง
จัดยังไง
เอ่อให้ดูว่า วันพุธและวันอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์ไหมนะ
ติดต่อกัน
ติดต่อกันสามวัน
สามวัน เชิญไปไหนคะ
นะใครอยากไปเที่ยวสำนักงานใหญ่ ก็ใช้สิทธิ์ข้อนี้ได้แต่เขตนี้คงไม่มีใครอยากไป
เออใช่
นะเราต้องช่วยเขตด้วย อันดับหนึ่งถึงห้า
อ่า
เขตเราอยู่อันดับที่สิบแปด
โนค่ะอันดับสามห้าค่ะ
เอาเหรออ๋ออันดับสาม
อย่าได้ไปแน่
ได้ไปแน่
ก็ช่วยช่วยกันนะ
ช่วยกันค่ะช่วยกัน
ทุกคนทำได้ทุกคนทำได้
ทุกคนทำได้
อ่าต่อไปป้ายชื่อพนักงานเนี่ย เอ่อเขตก็ ส่งมาให้ forward มาให้เราแล้วจากฝ่ายบุคคลมีทุกปั๊มแล้วตอนนี้เราก็ไปปริ้นออกก็ตัดใส่ใส่ใส่ซองให้น้องๆนะ
ซองซื้อเองเลยค่ะไม่ต้องรอเขต
ถ้าเกิดใครไม่มีตัวหนีบอะไรที่ที่นี่มีเอาไปได้นะที่มีอยู่
นะ
ต่อไปเรื่องที่เก้าเรื่องการรับน้ำมัน การรับน้ำมันเนี่ยมันสำคัญมากกับผู้จัดการนะ เราต้องรับน้ำมันด้วยตัวเอง ตรวจค่า เอ พี ไอ ตามกระบวนการที่เราเรียนมาเนี่ยอบรมมาเขาสอนเรามาดีทุกอย่างแต่พอเราลงปั๊มบางครั้งเราลืมไม่เป็นไร วันที่หนึ่งนี้เริ่มใหม่ นะ ทุกคนทำได้ รับน้ำมันถ้าเกิด ตรวจซีลตรวจอะไรเนี่ยทุกอย่างลงบันทึกข้อมูลจะมีใบ ตั๋วน้ำมันมาแล้วก็ดูรายละเอียดตามนั้นเดี๋ยวนี้มันมี คอก คอกหมูคอกวัวอะไรไม่รู้นะก็คือแบบมีจุดที่เขารับซื้อน้ำมันเถื่อนอะอย่างเงี้ยถูกซื้อราคาถูกแถวนี้อาจจะมีหลายคอกอยู่แต่ถ้าเรา ทำกระบวนการอย่างที่เราเรียนมาอย่างที่เขตเขาสอนเราเงี้ยทุกอย่างไม่เป็นปัญหา นะ
หนังสือทั่วประเทศ
อ่ะ ลืมไปอันนึง ตอนเนี้ยพระดาบท
อ่า
เขามีสคริปต์ให้เราท่อง
สคริปต์อ่าเอาให้น้องหน้าลานอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะให้
พี่ติ๋ม
พี่ติ๋มคุณปีดาเนี่ยท่องให้ผู้จัดการฟังว่าที่เนี่ยเราเตรียมความพร้อมขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวให้พี่ติ๋มท่องให้ฟังเลย
อ่ะพี่ติ๋มเอาของส่วนของหน้าลานค่ะสำหรับการสคริปต์พระดาบทที่จะเริ่มใช้หนึ่งสิงหาคมนี้นะคะ อ่ะพี่ติ๋มเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เติมน้ำมันทุกครั้งทุกๆหนึ่งลิตร พี ทีจะสนับสนุน ห้า สตางค์ให้กับ มูลนิธิพระดาบส
ค่ะขอบคุณค่ะตบมือเลยค่ะ ต่อไปในส่วนของผู้จัดการนะคะสำหรับสคริปต์ที่เราจะใช้เมื่อวันที่หนึ่งนี้นะคะอ่ะเชิญค่ะใครเอ่ย เอาพี่ตุ๊กก็ได้
เอาทุกก็ได้
เอาตุ๊กก็ได้
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันทุกๆหนึ่งลิตร พี ที จะสนับสนุนห้าสตางค์ ให้กับมูลนิธิพระดาบสนะสคริปต์นี้ก็ทุกคนท่องได้อยู่แล้วนะเดี๋ยวไปสอนน้องๆให้ท่อง
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
โอเคนะคุณทะเลสองก็เป็นตัวแทนของเขต
ค่ะ ค่ะ
พี่สาว แค่นี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณให้พี่ตุ๊กค่ะ ค่ะ ค่ะ ในวันนี้สำหรับการ Kick Off Day จอเอ่อเขาเรียกนะคะ Work เอ่อการขั้นตอนการปฏิบัติงานสำหรับผู้จัดการสถานีบริการที่จะใช้พร้อมกันในวันที่หนึ่งก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต้องต้องต้องอะไรดีไหม